สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง PutTic Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำกุ้งโดนัทกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีกุ้งนะคะ มีมายองเนสนะคะ มีเกล็ดขนมปัง มีแป้งชุบทอดนะคะ แล้วก็มีไข่นะคะ ส่วนผสมไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือหั่นกุ้งนะคะเป็นชิ้นนะคะ เป็นชิ้นลูกเต๋านะคะ กุ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเอากุ้งนะคะ แล้วก็มายองเนส แล้วก็แป้งนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะ นะคะ มายองเนส พอไหมอ่ะ แล้วก็แป้ง แป้งทอดกรอบ นี่เราก็กะเอาคร่าวๆนะคะ ให้มันเข้าๆกัน เราจะลอง คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาปั้นส่วนผสมนะคะ ให้เป็นโดนัทกันนะคะ อันนี้ แล้วก็ นี่นะคะ แป้งจะได้ไม่ อ่า ไม่ใช่ค่ะ อ่า ส่วนผสมจะได้ไม่ติดมือกันนะคะ อันนี้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม ปั้นกันเลยนะคะโดนัทเมื่อสักครู่ค่ะ ตอนนี้เราก็ปั้นให้เป็นโดนัทเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไป จะนำไปใส่ตู้เย็นนะคะ เพื่อให้โดนัทเซตตัวนะคะ จะได้ทอดง่ายนะคะ ไม่แตกตัวนะคะ อันนี้เราก็แช่ผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียม เพื่อทำการทอดก่อนนะคะ เราจะใช้นะคะ ส่วนผสมก็จะมีเกล็ดขนมปังแล้วก็ไข่นะคะ เกล็ดขนมปัง แล้วก็ไข่ ใส่น้ำมันก่อนนะคะ เพื่อให้ น้ำมันร้อนก่อนนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา เราจะมาชุบไข่ แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปัง แล้วก็เอาลงทอดเลยนะคะ กุ้งโดนัทของเราใหญ่มากเลยนะคะ นี่นะคะ หน้าตาโดนัทกุ้งของเรานะคะ น่ากินมากเลย นี่นะคะ วัตถุดิบไม่เยอะนะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะ สามารถทำได้เลยนะคะ ใครที่ทำไม่เป็นก็ สามารถทำได้เลยนะคะ ไม่ยากนะคะ นี่นะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ อร่อยมากเลย ก่อนจะจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย